การเรียกใช้คำสั่งต่างๆ ในการเรียกใช้คำสั่งต่างๆของ Autocad ออกมาใช้งาน เราสามารถเลือกได้ ห้า วิธีคือ เรียกคำสั่งผ่าน Ribbon หรือเรียกคำสั่งผ่านเมนูบาร์ หรือพิมพ์คำสั่งเต็ม หรือพิมพ์คำสั่งย่อผ่านบรรทัด command หรือเรียกคำสั่งผ่านปุ่มไอคอนบน toolbar ซึ่ง toolbar ในขณะนี้อยู่ในสถานะซ่อน หรือเรียกคำสั่งผ่าน Quick Access Toolbar ซึ่งอยู่ด้านบนสุดของจอภาพ การเรียกคำสั่งผ่าน Ribbon นั้นจะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุด เนื่องจากเราสามารถที่จะมองเห็นคำสั่งต่างๆ ได้ทั้งหมด การเรียกคำสั่งผ่าน Ribbon จะเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุด เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใช้โปรแกรม ซึ่งยังไม่เคยใช้ Autocad มาก่อน ไม่ว่าเราจะเรียกคำสั่งใดๆของ Autocad ออกมาใช้งานผ่าน Ribbon หรือเมนูบาร์หรือผ่านปุ่มไอคอนบน Toolbar หรือพิมพ์ผ่านบรรทัด command เมื่อเราเรียกคำสั่งออกมาแล้ว เราจะต้องอ่านข้อความที่ปรากฏบนบรรทัดล่างของบรรทัด command เสมอ โปรแกรมจะแสดงข้อความแนะนำและแสดงตัวเลือกของคำสั่ง อย่างเช่นคำสั่ง rectangle เมื่อปรากฏข้อความ specify first corner โปรแกรมบอกให้เรากำหนดจุดแรกของสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือถ้าเราไม่กำหนดจุดแรกของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ให้เราเลือกตัวเลือกต่างๆ ซึ่งตัวเลือกต่างๆนั้นจะอยู่ในเครื่องหมายวงเล็บใหญ่เปิด และอยู่ในเครื่องหมายวงเล็บใหญ่ปิด เราจะเห็นว่าในเครื่องหมายวงเล็บใหญ่เปิด และเครื่องหมายวงเล็บใหญ่ปิดนั้นจะมีตัวเลือกทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว ซึ่งตัวเลือกแต่ละตัวจะคั่นด้วยเครื่องหมาย slash ในการเลือกตัวเลือกนั้น เราจะต้องพิมพ์ตัวอักษรตัวใหญ่ของตัวเลือกนั้น อย่างเช่น หากเราต้องการเลือกตัวเลือก fillet ให้พิมพ์ตัวเลือก F แล้วกดปุ่ม Enter เราจะเห็นว่าคำสั่งต่างๆใน Autocad อีกหลายๆคำสั่งก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน อย่างเช่นคำสั่ง Circle เมื่อปรากฏคำแนะนำด้านล่างของคำสั่ง เราจะเห็นว่าโปรแกรมจะให้เรากำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลม หรือเราสามารถเลือกตัวเลือกซึ่งอยู่ในเครื่องหมายวงเล็บใหญ่เปิด และเครื่องหมายวงเล็บใหญ่ปิด ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกทั้งหมด สาม ตัวก็คือ three point two point และ tan tan radius หากเราไม่ต้องการกำหนดจุดศูนย์กลาง แต่ต้องการเลือกตัวเลือกเราก็สามารถพิมพ์ตัวเลือกเข้าไปได้ในทันที หากเราไม่เลือกตัวเลือก แต่เราต้องการกำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลม เราก็สามารถคลิกที่จุดศูนย์กลางของวงกลม เมื่อปรากฏข้อความในบรรทัดต่อไปเราต้องอ่านข้อความ โปรแกรมบอกให้เรากำหนดรัศมีของวงกลม หรือเลือกตัวเลือก diameter เพื่อกำหนดเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม ในที่นี้เราสามารถใช้เมาส์คลิก หากต้องการเรียกคำสั่ง circle ออกมาใช้งานอีกครั้ง เราไม่จำเป็นต้องไปคลิกที่ปุ่มไอคอน circle อีกครั้ง เราสามารถคลิกเมาส์ขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง circle แล้วคลิกเพื่อกำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลม เราจะเห็นว่าในบรรทัดต่อไปก็คือ specify radius of circle or diameter เราสามารถกำหนดค่ารัศมี หรือเลือกตัวเลือก diameter หรือถ้าเรากดปุ่ม enter โปรแกรมจะใช้ค่ารัศมีเดิมก็คือ แปดสิบ ซึ่งค่าที่โปรแกรมกำหนดมาให้นั้นจะอยู่ในเครื่องหมายวงเล็บมากกว่าและน้อยกว่า ในที่นี้มีค่า แปดสิบ หน่วย ให้กดปุ่ม enter เพื่อยอมรับค่ารัศมีเดิม คำสั่งต่างๆ และคำสั่งอื่นๆ ที่เรียกใช้งานนั้นจะมีลักษณะเดียวกับคำสั่งที่แสดงให้เห็นผ่านมาแล้ว หากเราต้องการป้อนข้อมูลผ่าน Dynamic Input เราสามารถคลิกบนปุ่มไอคอน Dynamic Input หรือกดปุ่มฟังก์ชัน key เอฟ สิบสอง เพื่อแสดง Dynamic Input เมื่อเราเรียกคำสั่งใดๆออกมาใช้งาน จะปรากฏข้อความณตำแหน่งของเคอร์เซอร์ ซึ่งเหมือนกับข้อความที่ปรากฏบนบรรทัด command แต่ในการเลือกตัวเลือกของคำสั่งนั้น เราจะต้องกดหัวลูกศรชี้ลงบนคีย์บอร์ด ซึ่งจะแสดงตัวเลือกออกมา อย่างเช่นหากเราคลิกบนปุ่มไอคอน Rectangle หากต้องการเลือกตัวเลือก เราจะสังเกตเห็นว่าบน Dynamic Input ไม่ได้แสดงตัวเลือกออกมา หากเราต้องการเลือกตัวเลือก ให้กดปุ่มหัวลูกศรชี้ลง และจะปรากฏตัวเลือกต่างๆ เราสามารถใช้เมาส์คลิกเพื่อเลือกตัวเลือกต่างๆ ได้ คำสั่งอื่นๆทั้งหมดของ Autocad ก็ทำงานในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน นั่นก็เป็นวิธีการเรียกคำสั่งต่างๆ ออกมาใช้งาน